ก็สวัสดีนะคะ หัวหน้าพยาบาลหรือผู้บริหารทางการพยาบาล ทุกๆคนที่เข้ามาดูคลิปวิดีโอคลิปนี้นะคะ สำหรับ เรื่องราวในคลิปนี้ก็ จะ พูดคุยแล้วก็แชร์ประสบการณ์ความรู้ ในเรื่องของการ วางแผนทรัพยากรมนุษย์ การบริหารอัตรากำลังทางการพยาบาล ที่สำคัญก็คือในเรื่องของการ วิเคราะห์อัตรากำลังนะคะ ซึ่งคิดว่ามัน เป็นเขาเรียกว่า ยาขมหม้อใหญ่ๆของ หัวหน้าใน แผนกต่างๆในฝ่ายการพยาบาลนะคะ ไม่ว่าจะ อยู่ที่โรงพยาบาลที่เป็นภาครัฐหรือภาคเอกชน ทั้งหลายก็ดีนะคะ ก็ ขออนุญาตแนะนำตัวเองก่อนนะคะ ณัฐิออนนะคะ เป็น Executive Nurse Director ที่ Prince Health นะคะ ก็เป็น ผู้บริหารทางการพยาบาลที่ทำงานด้านการบริหารทางการพยาบาล ซึ่งมีประสบการณ์มาประมาณเกือบ 20 ปีนะคะ แล้วก็ พอจะมีความรู้บ้างในเรื่องของการวางแผนอัตรากำลังคนทางด้านการพยาบาล การวิเคราะห์ภาระงาน แล้วก็การวางแผนอัตรากำลังนะคะ แล้วก็ก่อนอื่นเลยก็อยากจะ มาคุยกันในเรื่องของ ความท้าทายด้านอัตรากำลังคนของวิชาชีพพยาบาลนะคะ ซึ่ง วิชาชีพพยาบาลก็ เป็นวิชาชีพที่ขาดแคลนมาตั้งแต่ไหนแต่ไรนะคะ นานมากๆแล้วก็ยังขาดแคลนกันอยู่ ไม่ว่าจะในประเทศไทยหรือว่าจากต่างประเทศนะคะ ซึ่ง ทั้งการผลิตนะคะก็ไม่เพียงพอนะคะ แล้วก็มีการไหลออกนะคะ จากคน ที่ประกอบวิชาชีพพยาบาลนะคะ ไปประกอบวิชาชีพอื่นนะคะ หรือจะไปทำงานต่างประเทศ ซึ่งก็ได้ค่าตอบแทนที่ค่อนข้างสูงนะคะ ก็เลย ยังคง มีความต้องการสูง หรือแม้กระทั่งการเปลี่ยนแปลงของสังคม นะคะ ที่ ประเทศไทยเข้าสู่สังคมผู้สูงวัยอย่างเต็มรูปแบบ หรือแม้กระทั่งเทคโนโลยีต่างๆที่มันเปลี่ยนแปลงไป เยอะมากมายนะคะ ถ้าเทียบกับ 10 หรือ 20 ปีที่ผ่านมานะคะ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็อยากจะให้คนที่เข้ามาฟังได้มีความรู้เกี่ยวกับการวางแผนและกำลัง วิเคราะห์อัตรากำลัง แล้วก็ การประมาณการอัตรากำลังที่ต้องมี ทำไมต้องมีการวางแผนอัตรากำลังก็ อันดับแรกเลยก็คือในเรื่องของ องค์กรมีทั้งขยายตัวแล้วก็หดตัวนะคะ เราจะเห็นได้ว่าในช่วงตั้งแต่โควิดนะคะมาจนโควิดซานะคะ โรงพยาบาลก็ ยังคงเรียกว่า healthcare ก็ยังเป็น อะไรที่สังคมต้องการนะคะ ก็มีโรงพยาบาลเกิดใหม่เกิดขึ้นมากมาย ก็ยังไม่เพียงพอกับความต้องการนะคะ หรือแม้กระทั่งการที่มีเทคโนโลยีที่เปลี่ยนแปลงไป การใช้ AI การมี robot นะคะ การตัดต่อทางพันธุกรรม การมีเครื่องไม้เครื่องมือที่สามารถวินิจฉัยโรคได้อย่างรวดเร็วนะคะทำให้รู้ว่าตัวเองมีความเสี่ยงการที่จะป่วยเป็นโรคอะไรนะคะ ก็ต้องเข้าไปรักษาก่อน การเปลี่ยนแปลงผลผลิต การเพิ่มประสิทธิภาพ หรือแม้กระทั่งการที่มีบุคลากรลาออกจากงานนะคะ ก็สำหรับ Driver Strategic Manpower Planning นะคะ อันดับแรกที่เราจะต้องดูในสามเหลี่ยมนะคะ อันช่องบนสุดนะคะ สามเหลี่ยมบนสุดก็คือเรื่องของ Vision Mission ขององค์กรนะคะ ว่าโรงพยาบาลเราจะเป็นโรงพยาบาลที่ สมมุตินะคะ เป็นโรงพยาบาล ระดับ Super Tertiary Care ที่ดูแลคนไข้ โรคหัวใจ เปลี่ยน อวัยวะใช่ไหมคะ เปลี่ยนหัวใจ ปลูกถ่ายหัวใจ อะไรก็ตามแต่นะคะ อันเนี้ยมันก็จะนำมาสู่ในส่วนของ organization strategy เราจะต้องมีการวางแผนนะคะ ไม่ว่าจะแผนระยะกลางระยะ ยาวระยะสั้นนะคะ รวมถึงการ มองดูเรื่องของโรงพยาบาลที่จะ กำหนด Service Plan ว่า สาขาแต่ละสาขาที่จะเพิ่มขึ้นมานะคะ ในการให้ Service ประชาชน มี อะไรบ้างนะคะ ซึ่งมันก็จะเชื่อมโยงมาที่แผน ในเรื่องของการลงทุนถูกไหมคะ แผนการลงทุนไม่ว่าจะต้องซื้อเครื่องไม้เครื่องมือ การก่อสร้างอาคารนะคะ รวมไปถึงในเรื่องของการวางแผน ทางการตลาดถูกไหมคะ ถ้าเป็นในภาคเอกชน และ ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือในเรื่องของการวางแผนเรื่องคนนะคะ ซึ่งคนเนี้ยเป็นกำลังหลักสำคัญในการที่จะขับเคลื่อนการให้บริการทางด้านสุขภาพนะคะ ล่างสุดก็จะเป็นในเรื่องของ เราจะต้องมาออกแบบส่วนของ organization structure ว่าไอ สาขาต่างๆ หรือแผนกต่างๆ ที่เราจะขยายออกมาเนี่ยมันจะอยู่ ในส่วนไหนนะคะ จะอยู่ในโครงสร้างตรงไหนขององค์กร หน่วยงานนั้นมี scope of service อะไร มี role and responsibility เรื่องของอะไรนะคะ แล้วคนที่อยู่ในหน่วยงานนั้นเนี่ยจะ มี บทบาทหน้าที่ทำอะไรนะคะ มี job description อะไร มี job specification อะไร หรือมีแม้กระทั่งเรื่องของ competency นะคะ ที่จะต้องมีเพื่อที่จะทำงานในหน่วยงานนั้น และก็นำไปสู่ในเรื่องของการวางแผนอัตรากำลังนะคะ ซึ่งก็อันนี้แหละค่ะที่เป็น บทบาทสำคัญของผู้บริหารทางการพยาบาลหรือหัวหน้าหน่วยงานนะคะ ที่จะต้องมาวิเคราะห์กันนะคะว่า อ้าว ถ้าเป็นแบบนี้เนี่ย แล้วเราจะต้องมีคนทำงานในหน่วยงานเรากี่คน เราจะเอาข้อมูลไหนที่จะเอามาวิเคราะห์ เพื่อที่จะไปคุยกับผู้บริหารว่า หน่วยงานเรานะจะต้องมีทั้งพยาบาล มีทั้งผู้ช่วย อาจจะมีแอดมิน หรือจะมีหน้าที่ตำแหน่งอื่นๆที่ หรือจะมีเจ้าหน้าที่อื่นๆที่จะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของทีมงานในหน่วยงานเรานะคะ อันนี้เราจะต้อง เป็นคนที่วางแผนนะคะ ซึ่ง เมื่อเรามาดูในเรื่องของการวางแผนอัตรากำลังเนี่ย มันก็จะมี Basic Key Concept อยู่ประมาณ 5-6 ตัวนะคะว่า ในเรื่องของการวางแผนอัตรากำลังคนเนี่ย มันไม่ได้หมายถึงในเรื่องของการ recruit อย่างเดียว ถูกไหมคะ เมื่อเรามีคนในหน่วยงานเนี่ยค่ะ เรารู้ว่าจะต้องมีกี่คนเนี่ย เราจะต้องไปสรรหามาเสร็จแล้วเนี่ย สิ่งที่เราจะต้องทำก็คือเรื่องของ career development คือในเรื่องของการวางแผนบันไดอาชีพให้กับคนในองค์กรในหน่วยงานนั้น ถูกไหมคะ การ retention ทำยังไงเมื่อได้เข้ามาแล้ว เราจะให้เขาอยู่กับเราแบบมีความสุข แล้วก็เก่งขึ้นเติบโตขึ้น ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งต่างๆ ซึ่ง สามเรื่องที่ได้กล่าวมาขั้นต้นแล้วเนี่ยค่ะ มันต้องโยงกลับไปถึงเรื่องของ strategic alignment นะคะ ว่า เราเนี่ยจะต้องมีการวางแผนกลยุทธ์ ไม่ว่าจะ ในการวางแผนในเรื่องของการ recruit คนเข้ามาทำงานร่วมกับองค์กรเราหรือในหน่วยงานเรา รวมถึงการวางแผน competency base นะคะ workforce planning แล้วก็การเอาเขาเรียกว่าแผนงานไป implement นะคะ รวมถึงการสร้างคนพัฒนาคนให้เก่ง ถูกไหมคะ แล้วก็รวมถึง เรียกว่าทำยังไงให้หน่วยงานเราเป็นหน่วยงานที่มี high performance culture ซึ่งก็นำโดย พวกเรานี่แหละค่ะที่เป็นผู้บริหารทางการพยาบาลนะคะ แล้วทีนี้ เรามาดูอะไรกันต่อนะคะ เรามาดูในเรื่องของ ค่ะ ทีนี้เราก็มาดูในเรื่องของแนวคิดหรือวิธีการแล้วก็การกำหนดนโยบายในการวางแผนอัตรากำลังทั้งระยะสั้นแล้วก็ระยะยาวนะคะ ซึ่งอันดับแรกเลยเราก็ต้องไปดูว่าทิศทางการทำงานขององค์กรเราเนี่ยเน้นอะไร หลักๆแล้วเนี่ยเราจะเน้นเรื่องของ patient focus ถูกไหมคะ ยังไงเนี่ย ผู้ป่วย ผู้รับบริการคนทำงานต้องมาเป็นอันดับหนึ่งอยู่แล้วถูกไหมคะ แล้วก็ต้องให้การบริการที่แบบปลอดภัยแล้วก็มีประสิทธิภาพถูกไหมคะ มีผลลัพธ์ที่ดี อันดับ 2 ก็คือในเรื่องของ good governance แล้วก็มีในเรื่องของ clinical outcome ที่ดีถูกไหมคะ แล้วก็อันดับ 3 ก็คือจะเป็นในเรื่องของ standardization แล้วก็การทำ benchmarking ในเรื่องของ clinical outcome นะคะ เพื่อที่จะบอกว่าวิองค์กรเรามันมีผลลัพธ์ที่ดีนะคะ แล้วนอกจากนั้นเนี่ยก็ต้อง โยงกลับไปถึงเรื่องของนโยบายแล้วก็มาตรฐานมาตรการขององค์กรนะคะ ว่า ทั้งหมด นี้ค่ะจะต้องมีนโยบายหรือว่ามีมาตรการอะไรบ้างนะคะ ทั้งหลายทั้งปวงที่พูดไปเมื่อสักครู่เนี่ยค่ะ มันก็จะต้องมีนโยบายไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการมีองค์กรที่นะคะ ไม่ซับซ้อนถูกไหมคะกระทัดรัดนะคะ เขาเรียกอะไรนะมี agility นะคะมี resilience แล้วก็ ที่สำคัญเลยในยุคนี้ก็คือในเรื่องของ การเขาเรียกว่าการใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่านะคะ อาจจะไม่ถึงกับขั้นประหยัดนะคะ แต่ถ้าประหยัดได้ก็ดีถูกไหมคะ แต่ว่ามันต้องคุ้มค่าคุ้มทุนนะคะ มีการบริหารจัดการที่ดี มีเขาเรียกว่ามีการกระจายอำนาจหรือมีการบริหารแบบมีส่วนร่วมถูกไหมคะ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือในเรื่องของการทำงานที่เรามุ่งผลสัมฤทธิ์เป็นหลักนะคะ ก็คือมีทั้งอะไรคะ input process แล้วก็ output แล้วก็ outcome แล้วก็ impact ถูกไหมคะ ทีนี้เราก็มาดูในเรื่องของการวางแผนทรัพยากรมนุษย์นะคะว่ามีขั้นตอนกี่ขั้นตอนนะคะ มีกี่กระบวนการ ขั้นตอนแรกนะคะ ก็จะมีในเรื่องของการวิเคราะห์ทรัพยากรที่มีอยู่นะคะ ก็มีตั้งแต่ว่าเรามีคนทำงานนะคะ เท่าไหร่ มีระดับไหนบ้างนะคะ เพศไหนบ้าง อยู่ในช่วงวัยไหนบ้าง ถูกไหมคะ มีทักษะอะไรนะคะ มีแนวโน้มที่จะขาดแคลนไหม หายากไหมนะคะ หรือ เป็นอะไรนะคะ อัตรากำลังที่มีการแข่งขันกันสูงมากนะคะในตลาดแรงงาน ขั้นตอนที่ 2 ก็จะเป็นการวิเคราะห์ความต้องการขององค์กรนะคะว่า เมื่อเราบอกว่าเป้าหมายกลยุทธ์ขององค์กรเป็นแบบนี้เนี่ยนะคะ แล้วทักษะของคนทำงานในองค์กรเรา มีพอไหม มีเพียงพอหรือยังนะคะ รูปแบบของการจัดคนเพื่อที่จะให้เข้ามาทำงานในโครงสร้างนะคะ เรามีรูปแบบแบบไหน มีแผนงานในอนาคตนะคะ เป็นยังไง มีการเปลี่ยนแปลงของภาระงานหรือเปล่านะคะ แล้วก็ จะต้องนำไปสู่ขั้นตอนที่ 3 ก็คือเรื่องของการวิเคราะห์สิ่งที่มันขาดก็คือเมื่อเราเห็นข้อมูลปุ๊บเราก็จะรู้ว่าอะไรคือแกป นะคะที่องค์กรยังขาดอยู่นะคะก็ เราก็จะรู้แล้วว่าโอเค เรายังขาดอัตรากำลัง ที่จุดไหนอยู่ขาดสมรรถนะเรื่องอะไรนะคะแล้วก็ มันมีความเร่งด่วนมีความจำเป็นที่จะต้องนำไปแก้ไขหรือนำไปวางแผน ตามความเร่งด่วนตามความสำคัญอะไรบ้างถูกไหมคะแล้วก็นำไปสู่การพัฒนากลยุทธ์นะคะในเรื่องของไม่ว่าจะเป็นการสรรหานะคะการสืบต่อนะคะ successor การสร้าง successor นะคะการพัฒนาคน เดิมที่มีอยู่ให้เก่งขึ้นถูกไหมคะ รวมถึงการเขาเรียกว่าอะไรนะคะการสร้าง คนนะคะให้ มีสมรรถนะพร้อมกับการเปลี่ยนแปลงขององค์กรนะคะ ทีนี้เราในฐานะของ nursing leadership นะคะเราเอาข้อมูลเหล่านี้มาทำอะไรนะคะเมื่อเราเห็นว่าองค์กรมีการกำหนดทิศทางกลยุทธ์เรียบร้อยแล้วเนี่ยเราจะต้องพิจารณานะคะในส่วนของอัตรากำลังในอนาคตที่เราจะต้องมีการวางแผนนะคะ วิเคราะห์ความต้องการของหน่วยงานเราแล้วเนี่ยเราก็จะต้องมาดูว่าแล้วอัตรากำลังปัจจุบันของเราเป็นยังไงนะคะเราจะต้องปรับลดปรับเพิ่มคนนะคะเท่าไหร่นะคะอัตรากำลังที่มีเนี่ยสมรรถนะเพียงพอไหมนะคะแล้วก็มีทักษะได้หรือเปล่านะคะเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะต้องมีการสื่อสารให้กับคนในหน่วยงานหรือผู้บริหาร ให้ได้รับทราบข้อมูลนะคะเพื่อที่จะนำไปปรับกลยุทธ์หรือเอาไปวางแผนกลยุทธ์ในเรื่องของการวางแผนอัตรากำลังนะคะเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ต้องไปดูว่า แล้วเราเนี่ยจะเอาแผนอะไรเป็นอันดับแรกนะคะ ค่ะทีนี้ สำหรับองค์ประกอบนะคะในการพิจารณาในเรื่อง ของการวางแผนอัตรากำลังคนสำหรับ Nursing Leadership เนี่ยค่ะเราจะต้องไม่ลืมในเรื่องของการ balancing of value equation หมายถึงว่าการทำให้เขาเรียกว่า มีคนทำงานแล้วก็จะต้องสามารถทำให้เกิดงานและมีคุณค่าได้นะคะอะไรบ้างที่เราจะเขาเรียกว่าสะท้อนในเรื่องของ การทำงานให้มีคุณค่าจากอัตรากำลังที่เรามีอย่างเพียงพอแล้วก็เหมาะสมนะคะสิ่งที่ต้องเรา balance กันก็คือ1นะคะคนนะคะจะต้องเพียงพอไม่มากไปไม่น้อยไปคนต้องมีสมรรถนะนะคะที่จะสามารถที่จะให้การพยาบาลแล้วก็มีผลลัพธ์ทางการพยาบาลที่ดีภายใต้กระบวนการนะคะที่มีประสิทธิภาพที่ลีนแล้วก็ต้นทุนที่ ไม่สูง ค่ะก็ต้องขอสรุปใน part แรกเลยนะคะ Introduction ในเรื่องของการวางแผนอัตรากำลังคนนะคะว่ากระบวนการในการวางแผนอัตรากำลังคนนะคะในอนาคตนะคะ จะต้องมี 1. การทบทวน Vision Mission แล้วก็ Strategy ขององค์กร 2. เราต้องมากำหนดนโยบายของกำลังคนนะคะ 3. จะต้องวิเคราะห์ข้อมูลในการใช้อัตรากำลังคนนะคะ 4 ก็คือแต่ละหน่วยงานเนี่ยจะต้องนำเสนอแผนอัตรากำลังคนตามความเหมาะสมตามปริมาณงานนะคะแล้วก็บทบาทหน้าที่ที่รับผิดชอบนะคะ 5 ก็จะต้องมีการสรุปแผนอัตรากำลังระยะ 1 ปี 3 ปี 5 ปีนะคะแล้วก็สุดท้ายค่ะข้อที่ 6 นะคะก็จะต้องเป็นไงคะดำเนินการรับ recruit คนนะคะตามแผนงานหรือแม้กระทั่งอาจจะต้องลดอัตรากำลังคนตามแผนงานที่เราได้วางไว้นะคะแล้วก็เอากลับมาทบทวนดู